สวัสดีครับจากเพจ อะโวคาโด้ ทูโฮม นะครับวันนี้เราก็ยังอยู่ในงาน FTI นะครับที่เชียงใหม่ที่ศูนย์แสดงสินค้านานาชาติเชียงใหม่นะครับ ก็ วันนี้เราพามาดูบูธฝั่งโซนผลไม้กันนะว่าผลไม้ตอนนี้อะโวคาโดเนี่ยราคาตลาดเป็นยังไงบ้างครับนี่เราอยู่ในงานที่มี บูธผลไม้เยอะแยะเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูนะครับหลายบูธก็เอาอะโวคาโดมาขายนะครับ ส่วนมากอะโวคาโดที่นี่นะครับก็จะเป็น สายพันธุ์พื้นเมืองโอ้ยกิโล75 บาทนะครับอันนี้แบบคัดมาสวยๆเลยนะครับ
ม่วงนี้พร้อมทานได้แล้วค่ะ
นี่ ครับผม ตรงนี้พร้อมทานนะครับนี่ นะครับ
ข้างล่างเป็นมะม่วงดองค่ะข้างบนเป็นมะม่วงแช่อิ่มค่ะ
มะม่วงดองใช่ไหมครับ
เป็นมะม่วงแก้วขมิ้น
อืม ครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็มีหลากหลายเกรดหลากหลายราคานะครับมีแบบพร้อมทานและไม่พร้อมทานนี่มันมีอะโวคาโดนมปั่นด้วยนะครับขวดละ35 บาท นี่นะครับ อะโวคาโดปั่นนมนะครับก็สำหรับตลาดแล้วเนี่ยมันแปรรูปไปได้หลากหลายนะครับลูกค้าจะปั่นนมก็ได้นะครับจะขาย ผล สดก็ได้นะครับเนี่ยอย่างพวกนี้พร้อมทานได้เลยนะครับดูที่สีผิวเป็นหลักนะครับ นี่ นะครับแล้วก็ แปรรูปเนี่ยก็แปรรูปได้หลายอย่างนะครับเป็นนมปั่นเป็น เครื่องสำอางนะครับกลุ่มคนรักสุขภาพนะครับร้านอาหารได้หมดนะครับอย่างร้านนี้ก็ มีอะโวคาโดนะครับแต่พวกนี้ ครับผมครับ ตอนนี้ก็มีเป็นสายพันธุ์ของพื้นเมืองนะครับแล้วก็เวียดนามนะครับอย่างพันธุ์นี้เป็น A034 นะครับ โอ้ยกิโลละ50 บาทไม่แพงเลยนะครับ นี่ อันนี้อย่าง A พัน034เนี่ยจะหัวยาวๆนะครับนี่ลูกยาวๆเนื้อก็จะแน่นกว่านะครับก็จะออกผลผลิตในช่วงที่ ฤดูบ้านเรายังไม่ออกนะครับก็คือช่วงเดือนเมษาเนี่ย034จะเริ่มออกแล้วนะครับ ก็ส่วนมากจะนำเข้ามาจากเวียดนามนะครับ แล้วก็อะโวคาโดสมูทตี้ครับอุ้ย40 บาทน่าทานมากนะครับดู แต่เดี๋ยวเราจะมาอุดหนุนนะครับ เดี๋ยวขอไปถ่ายทำก่อนนี่ นะครับเนี่ยเห็นไหมครับว่าตลาดความต้องการก็ยังสูงอยู่นะครับแล้วก็ เป็นที่นิยมนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าปลูกไปแล้ว จะล้นตลาดนะครับ นี่50 บาทลูกใหญ่ๆอย่างพวกนี้ยังเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองนะครับ นะสายพันธุ์พื้นเมืองก็ คือไม่มีที่มาที่ไป ในแต่ละสายพันธุ์นะครับ นี่อันนี้มีเยอะเลยนะครับจะ ทำเป็นสมูทตี้ปั่นสดๆก็ได้นะครับ นี่ TA เริ่มมาแล้วนะครับ TA21 นี่ นะครับสวยๆเลย นะ034ก็มานะครับนี่ส่วนมากก็จะเป็นสายพันธุ์เวียดนามนะครับ มีหลากหลายร้านนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น สายพันธุ์พื้นเมืองนะครับ นี่ นะครับเพราะว่าสายพันธุ์ดีบ้านเรายังไม่ออกนะครับบ้านเราก็จะออกในช่วงเดือน หน้านี้นะครับ เดือนนี้เดือนอะไรอ่ะ มิถุนากรกฎาสิงหานะครับสิงหาก็จะเริ่มออกแล้วนะครับก็จะเป็นพวกปีเตอร์สันก่อนนะครับ นี่อย่างพวกนี้เป็น034นะครับ ตอนนี้ตลาดก็ยังดีนะครับ ยังสดใสนะครับ แต่ว่าการมีวัตถุดิบในมือมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ย ตลาดเนี่ยก็ยังมีความต้องการสูงนะครับเพราะว่าเขาเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์แล้วก็ไปได้หลายทางกว่านะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตาม Channel ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวเรา เข้ามาถ่ายให้ดูนะครับแล้วก็สนใจต้นพันธุ์นะครับ0871577899นะครับน้องตัวนะครับ0871577899น้องตัวนะครับ LINE ID เดียวกันกับเบอร์โทรหรือ0800816199นะครับเดี๋ยวลงไว้ใต้ลิงก์นะครับถ้ายังไงแล้ว มีปัญหาด้านใดสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ